สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อน เอฟ ซี มาเที่ยวตลาดนัดกันนะคะ วันนี้เราพามาร้านข้าวหมกไก่ โชติอนันต์นะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆข้างหน้านี้นะคะ เป็นข้าวหมกไก่นะคะเพื่อน เนี่ยเราสนใจตรงนี้นะคะ โชติอนันต์ใช่ไหมคะ ร้านโชติอนันต์นะคะ รับทำข้าวกล่องนะคะ เบอร์โทรก็มี ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก สอง สอง ศูนย์ สอง ห้า หก สาม นะคะ น้องก็รับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ เป็นข้าวหมกไก่นะเพื่อน มาดูของน้องนะคะ สดๆเลยนะคะเพื่อนเนี่ย น่ากินมากเลยน้องขายกล่องเท่าไหร่คะ
สองร้อยสี่สิบบาทครับ
กล่องสี่สิบบาทได้น่องนะคะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆก็จะมี ส่วนผสมยังไงบ้างคะเนี่ย นี่ค่ะ
เอาอันนี้อันนี้สะโพกอันนี้น่อง
อ๋อมี น้องก็จะมีสะโพกมีน่องด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยว อีก น่าทานมากเลยเพื่อนน้องก็จะมีมีน้ำจิ้มแล้วก็มีผักนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่เรามีโอกาสได้ถ่ายทอด ข้าวหมกไก่ไปทั่วโลกเลยนะคะเพื่อน อะไรเพื่อนๆอยู่เมืองนอกหิวคานกันไหมคะเนี่ย นะคะ คนเมืองไทยก็จะหิวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน ว้าวคนขายก็คนหนุ่มคนสาวด้วยนะคะเพื่อน เรามาสนับสนุนร้าน โชติอนันต์นะคะ ดู พ่อค้าแม่ค้าสวยด้วยน้องทักทายด้วยทักทาย เอฟ ซี ป้าด้วยครับคนนี้ก็ นะครับนะครับน้องก็ เนี่ย ไม่เคยเขินเลยนะคะ เพื่อนๆ ดู นี่ก็จะเป็นก็มีข้าวหมกไก่นี่ก็จะเป็นน่องใช่ไหมลูกแล้วก็
มีน่องมีสะโพก
มีน่องกับสะโพกนะครับ
แล้วก็เป็นไก่ชิ้นก็มี
ฮะ
เป็นไก่เป็นชิ้นๆก็มี
อ๋อเป็นไก่ชิ้นๆก็มีนะครับ หนูทำมานานแล้วเหรอลูก
ทำมานานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ขายที่เนี่ยได้ประมาณสองปีแล้ว
สองปีแล้วนะ
ขายอยู่แล้ว
อ๋อคุณแม่
แม่ขายมา ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีโอ้สูตร
ยี่สิบกว่าแล้วนะยี่สิบ
สูตรสูตรนี้ยี่สิบปีแล้วเนาะยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆดู น่าทานมากเลยร้อนๆเลยนะคะเพื่อน ว้าวดูขาไก่แล้วเนี่ย เนี่ยเราเห็นเราทานแต่ขาไก่เราก็จุกแล้วนะ <laughs> ดูสิคะเบิ่มๆเลยนะคะ กล่องละสี่สิบบาท คุ้มเลยนะคะเพื่อนก็น้องเขาก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะน้องก็จะมีแตงกวาใช่ไหมลูก นะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแตงกวาหอมเจียวค่ะ
ผงเจียว
แล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะเพื่อนได้น้องเขาก็จะใส่ให้นะเนี่ยสองกล่องนะคะ
แล้วกี่
ลูกค้าน้องมาแล้วนะคะ
เอาแบบไหนดีครับ
ไอ้น่องกับอะไร น่องสะโพกไก่ชิ้น เอาเอาน่องหนึ่งสะโพกหนึ่ง
เรา เรามาแย่งน้องตอนเช้าๆขนาดฝนตกนะคะเพื่อนเรา เราไปไม่ได้นะคะเรามาด้อมๆมองๆตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะ แต่ก็มา น้องแต่ละสองกล่องเลยนะคะเพื่อน น่าทานมากเลยสี่สิบบาท ก็จะมีแตงกวา นะคะดูชุดของน้องนะคะ เนี่ยคุณพี่มาซื้อสองชุดนะคะเพื่อนดู สะอาดมากเลยดูสิคะ น่าทานมากเลยถ้าเราไปทำทานไม่ได้นะคะสี่สิบบาทนะเพื่อน โอ้นะคะดูเขาชอบแต่ความร้อนๆน้องขายวันละกี่หม้อแล้วลูก
ปกติสองหม้อค่ะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกเลยเอามาแค่หม้อเดียว
ฝนตกเอามาหม้อเดียวนะคะโอเค ก็ ขายดีๆนะครับก็แม่ อยู่ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะลูกสนับสนุนนะคะคนขยันนะคะคนทำมาหากินของบ้านเรานะคะก็รีวิวอาหารทุกอย่างในจังหวัดสุรินทร์นะคะลูกที่น่าสนใจออกไปสู่ทั่วโลกนะคะแม่ก็ฝากช่องของแม่ด้วยเด้อ ครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนก็ถ้าติดตามไว้ก็ได้ช่องตะวันรัศมีที่เป็น ชื่อภาษาไทยแล้วก็ไลฟ์สไตล์เป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าช่องของแม่จะรีวิวเรื่องอาหารแล้วก็มีท่องเที่ยวแต่งเพลงร้องเพลงเพราะว่าแม่แต่งเพลงร้องเพลงด้วยนะคะ เขาไปฟังเพลงเพราะๆได้นะคะ เดี๋ยวข้อความสวยเดี๋ยวเราขอ ฝนก็ตกนั่น ฝนตกแล้วนะ มากเลยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเข้ามาในตลาดนัดก็อย่าลืมนะคะข้าวหมกไก่โชติอนันต์นะคะเพื่อน ก็มีรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะเบอร์โทรของน้องก็จะอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อน เราสนับสนุนนะคะ คนรุ่นใหม่นะคะนักค้าขายรุ่นใหม่นักธุรกิจมือใหม่นะคะเพื่อนน่าจะส่งเสริมนะคะให้กำลังใจกับน้องๆเพื่อได้ก้าวต่อไปเป็นอนาคตนะคะเพื่อนๆสู่ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราก็ต้องดิ้นรนกันนะคะเพื่อน เราอยู่นิ่งกันไม่ได้นะคะ
ไก่ไหมครับ
ข้าวหมกไก่นะคะ อร่อยอร่อยแล้วร้อนน่าทานมากนะคะ
ดีครับเลือกก่อนได้ครับ
ซื้อแล้วนะคะเพื่อน
ไก่ไหมครับ อร่อยไก่ไหม
ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ พาเพื่อนๆมาชม ข้าวหมกไก่โชติอนันต์นะคะก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน ถ้าเข้ามาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ